คุณเห็นอะไรจากพวกเขาเหล่านี้ ความมุ่งมั่น ความพยายาม เด็กเรียนดี Aerosoft เล็งเห็นถึงความสำคัญของการศึกษา ได้มอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์กีฬา ให้โรงเรียนในสังกัดสพฐจำนวน สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โรงเรียน มูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาท
อยากขอบคุณ Aerosoft นะครับ
ผมขอบคุณ Aerosoft นะครับ
อยากขอบคุณทาง Aerosoft เป็นอย่างสูงเลยค่ะ
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
เพราะทุกคนต้องได้ผลิตภัณฑ์ดีมีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด ขอแนะนำเที่ยงจือหวังแคปซูลขนาด หก แคปซูล เพื่อความมั่นใจเช็คเลขทะเบียนและฉลากภาษาไทยด้านหลังผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อทุกครั้ง เที่ยงจือหวัง สอง ขนาด หาซื้อได้ตามร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
Carrier X Inverter Plus เป็นตัวเองได้เกินคาด ประหยัดไฟสูงสุด ห้า ดาว
ชดา อร่อย ชดาร้อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร้อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
Carrier X Inverter Plus คิดถึงระบบฟอกอากาศให้สะอาด
แลคตาซอยซอยโย รสชาติโดนๆ ประโยชน์ฟินๆ มีโอเมก้า สามหกเก้า มีไฟเบอร์ สามพัน มิลลิกรัม มีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี หก
อร่อยเยอะประโยชน์เยอะ
แลคตาซอยซอยโย อร่อยโย ประโยชน์เยอะ